ห่างจากเขาสี่โอ้โหผมต้องยิงห้าลูกแล้วให้เขาเสมอศูนย์ศูนย์นะนี่ตอนนี้ห่างจากแมนซิตี้สองคะแนนและคือผลต่างประตูได้เสียเขาดีกว่าที่สี่ลูก มีการแล้วเซฟเคลียร์เคลียร์อีกลูกอีกลูกไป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 เอาบอลไอ้สัตว์โอ้โห ไหนๆจะจบฤดูกาลแล้วครับผมอีกสามเกมเท่านั้นเห็นมีคนขอเรื่องทีมต้นสังกัดเก่าเรามาดูกันหน่อยสองทีมที่เราเคยไปอยู่ตอนนี้อยู่อันดับที่เท่าไหร่เริ่มกันที่วัตฟอร์ดครับผมตอนนี้ยังอยู่ในพรีเมียร์ลีกนะและก็อยู่อันดับที่สิบเอ็ดของตารางครับผมเฮ้ยกลางตารางครับเกือบติด top สิบแล้วก็โอ้โหอีกสามเกมมีโอกาสติด top สิบด้วยเลเวอร์คูเซ่นครับตอนนี้เป็นจ่าฝูงครับผมมีเจ็ดสิบสามคะแนนจากสามสิบสองเกมแต่ตามมาด้วยดอร์ทมุนด์เดียโก้นุยเยสครับผมเป็น Player of the Month ครับในเดือน April Fool Day เดือนเมษาแหละกูจะมา Fool Day ทำเหี้ยอะไรเกมแรกเราจะเจอกับแมนยูครับผมสองทีมอันดับสองอันดับสามยังไม่เตะเกมที่สามสิบห้าเราจะเตะเกมที่สามสิบหกก่อนโอ้โห นิวเจออาร์เซนอลแมนซิตี้เจอสเปอร์อ๋อโอเค ที่สองเจอที่หกครับผมที่สามเจอที่สี่เกมนี้ดวลกับดาวิดเดเคอาร์ครับผมมาดูหน้าของเราครับผมนานๆจะได้ดูสักทีสี่สองสามหนึ่งครับผมประตูนุยกาดเกมรับถือว่าโอเคเลยเนี่ยกลางคู่แล้วก็ มีเปลี่ยนครับผมตอนแรกจะเป็นใครวะผมจำไม่ได้อะดูสำรองแป๊บนึงดิตอนแรกจะเป็นสมิธโลยืนขวาแล้วก็เมริโน่ยืนซ้ายตอนนี้สลับแล้วแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมสี่สองสามหนึ่งเช่นกันเดกอาประตูเซนเตอร์มีโทดิโบยืนคู่กับบาสโตนี่โอ้โหดูตรงกลางแล้วแอนโทนียังอยู่ครับผม อะ ใช่เหรอฮันนิบาลเมสบี้ครับผมแล้วหน้าเป้าหูย เหมือนไม่เห็นบูโน่วางออกขวา มาแอนโทนี ตัวเฮ้ยเข้าหน่อยเข้าหน่อยระวังครับแอนโทนีมาแล้ว skill เฮ้ยเฮ้ยตัดไม้สวยวะ เฮ้ยไม่ไม่เข้าเข้าง่ายสวยเดินหน่อยเดินหน่อยครับแล้วมีการต้องนี่ไงสวยโอเค โอ้ยเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน ต้องการชนะนะ เอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เฮ้ยเออเออมี step หนึ่งที่น้องบอกอยากให้ลองเดี๋ยวผมจะลองดูแล้วมันได้ได้แล้วว่าได้แล้วเฮ้ยมีการมีการมามีการมามีการมาบล็อกสวยแล้วเก็บโอเค เฮ้ยแอนโทนีแม่งเล่นดีจัด แล้วบอลมาที่บ๊อบบี้ครับบ๊อบบี้เล่นที่กามาเวนก้ากามาเวนก้าสวยบ๊อบบ๊อบบ๊อบซัดก่อนเลยแล้ว ไม่ง่ายครับบอกเลยเกมนี้ไม่ง่ายแน่นอน ถึงไหมไม่ถึงครับมาที่แอนโตอู้โดนแอนโทนี่แล้วตรงกลางตรงกลางระวังตัดไหนนั่นไงเดินหน่อยอุ้ยมีการมีการแล้วนี่ไงอุ้ยแล้วลูกลูกทันไหม มอยกลับมาเจอทีมเก่าด้วยนี่ว่า <coughs> สวย โอ้ยมาอีกแล้วครับผมรอบนี้มาที่กานาเบ้ กานาบี้แล้วมีการแล้วโอ้โห ผมว่าผมพุ่งทันแล้วนะเนี่ยดูจังหวะมาครับแล้วเป็นจลับโอ้โห power shot เหรอดูครับจับแล้วได้ซัดนุยกาด มันบังพอดีเว้ย โลกแหละดูจากทรงแล้วยิงไกลปะล่ะยิงไกลปะล่ะ โอเคคามีเบาจลาดอีกแล้วแล้วเป็น ฮอยเบิร์ก กาดาบี้ <coughs> บิ๊กบาวแล้วลุยกาดแล้วโอ้โห บ้าบอ ขึ้นเกมไปก่อนจังหวะนี้ขอได้เลยบ๊อบบ๊อบบิ๊ก โอ้บ๊อบไอสากกระเบือเอ้ย อืม แล้วคือจังหวะโดนผมเสียดายมากว่ะผมพุ่งไม่ทันได้ไงวะ แล้วเกมลุกมึงเอากันหน่อยดิโอ้ไอ้บ๊อบไอ้อะไรพวกเนี้ยตัวกลางตัวกลางตัวกลางเห็นกลางไหม วิ่งมาใครก็ได้วิ่งมาคนนึงเออไล่มาไล่มาไล่มา โอเคนั่นแหละนั่นแหละตัวไกลอุ้ยแล้วไหนแล้วโอ้โห ศูนย์ต่อสองครับผมโอ้แล้วเจอหลานโมเรโน่อีกแล้ว มันมีบัฟปะเนี่ย อู้ดูครับจังหวะมาแล้วเขาวิ่งมาเสาแรกสวยด้วยแต่ผมว่าผมก็ปิดดีแล้วนะแล้วทิ้งตัวไม่ทันครับ ผมว่าทีมเราแปลกๆเหมือนจะกดดันกันไปเองครับผมไม่มีประสบการณ์ลุ้นแชมป์ก็ประมาณนี้แหละ แล้วสวยเลย <coughs> บ๊อบบ๊อบโอเคกลับมาเป็นก้าตรงตัว สวยครับผม โอ้ย part ไหนทีมกูจะโหดก็โหดเนาะไอ้ที่นี่แม่งลวงแต่หัวคลิปเลย <laughs> มาแล้วครับผมเคเลอร์เคเลอร์ยัดหน่อยแฮนด์บอลจันจัน ยัดดินั่นแหละบ๊อบบ๊อบมึงพลิกไปไหนโอเคแล้ว โอ้ยสองโอ้ บ้าบอ โอ้ไม่ได้อีกอะแล้วไปโค้งโค้งเสาแรกสวยบ๊อบเช็ดแล้วโอ้ตีอีกบ๊อบบ๊อบนี่ไง มาแล้ว หนึ่งต่อสองแล้วเป็นบ๊อบบี้ เล่นไม่ดีกูด่าอย่างเดียวเลยโอ้โหแต่ดูครับผม แล้วบ๊อบ กระโดดวันเล่เลยแล้วผ่านมือเดเคอาร์โคตรสวย เฮ้ยเฮ้ยแต่ถ้าหนึ่งสองอย่างนี้ผมได้อยู่จนท้ายเกมกูมีโอกาสขึ้นไปมงนะแต่ขออย่างเดียวครับผมอย่าเปลี่ยนกูออกก่อนแล้วมาแล้วมาแล้วถ้าโดนลูกเนี้ยกูโดนเปลี่ยนออกแน่นอนแล้วสวย ไปครับแล้วขึ้นสวยเลย สวยบ๊อบบ๊อบ cut back ไม่ครับผมแล้วนี่ไงแล้วบ๊อบมี สองต่อสอง โอ้กลับมาจนได้ครับแล้วคนเดียวเลยครับบ๊อบบี้ โอ้โหมาระเบิดฟอร์มช่วงนี้ได้อย่างไร โดนกูด่าเยอะแหละ แล้วไปแล้วครับหนุ่ยกาดบ้าบอเอ้ยโค้ชไม่เห็นความดีผมครึ่งแรกเลยเหรอ อืมเซฟสองครั้งครับผมแล้วเสียไปสองประตู บอลจบ สามสาม ครับได้กันอีกทีมละหนึ่งประตูเซฟแทบตายโดนยิงลูกสองลูกผมไปเลยอะแบบ ผมอาจจะต้องมีทางแยกป่ะ จบเสมอเรามี สามสิบหก เกมอยู่ในมือแล้วก็ เจ็ดสิบสอง คะแนนครับผม โอ้โห แต่คือนิวคาสเซิลกับแมนซิตี้ยังไม่เตะเกมที่ สามสิบห้า เลย เอาลองมานับเล่นๆกัน นิวคาสเซิลมี หกสิบเก้า ใช่ป่ะ ถ้าชนะเกมต่อไปครับ หกสิบเก้า แล้วก็ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบสอง เท่ากูแล้ว แล้วก็อีก สาม คะแนนเขาโอ้โห เขาเก็บ หก แต้มเต็มเขาจะมี เจ็ดสิบห้า ไม่ต้องพูดถึงแมนซิตี้ หก แต้มเต็มเขาก็มี เจ็ดสิบสี่ ไม่ต่างกันปาโบโฟเนล top assist ครับผม สิบสอง assist กับ สามสิบหก เกม ไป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 กันต่อครับ เกมกับคริสตัลพาเลซน่าจะไม่ยาก พาเลซอยู่อันดับที่ สิบ ตอนนี้ตารางคะแนนเราตกมาอยู่อันดับที่ สอง แล้วครับผม ตอนนี้แข่งครบ สามสิบหก เกมทั้งหมดแล้ว อาร์เซนอลขึ้นมาอยู่อันดับ สาม เอ่อ เดี๋ยวนะผมจะเริ่มเช็คไงดีวะ คือตอนนี้เหลืออีกสองเกม แมนซิตี้นำเราอยู่ สอง คะแนน อ่ะ เราจะมีเจอกับพาเลซแล้วก็วูฟ ส่วนซิตี้มีเจอกับเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็เอเวอร์ตันครับผม สองเกมสุดท้าย อาร์เซนอลล่ะ อาร์เซนอลจะมีกับวูฟครับผม หนึ่งเกม แล้วก็อีกเกมหนึ่งเป็นเกมกับลิเวอร์พูลโอเค ผมว่าอาจจะพอตัดอาร์นอนได้ครับผม ปัญหาคือชนะสองเกมเราต้องแช่งให้แมนซิตี้แพ้สักหนึ่งเกมครับเอ่อนักเตะของคริสตัลพาเลซไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีใครที่เราพอจะรู้จักไหม กัปตันเราก็ยังเป็นดีแคนไลท์นะครับผม พาเลซมีแอนเดอร์เซนแอนเดอร์เซนนี่เก่งครับเซนเตอร์ อืม โอ้โหมองชื่อทำไมมันดูลายๆวะ หรือว่าตากูลาย ระบบ สี่ สาม สาม ครับผม มีเฟอร์กูสัน นาธานเฟอร์กูสันแอนเดอร์เซน โกนาเต้ ใช่เหรอ ใช่โกนาเต้ลิเวอร์พูลป่ะ แล้วหน้าสามตัว โอ้โห กองหน้าเบอร์สิบสี่นี่ตัวใหญ่ครับผม ใช่ด้วยโกนาเต้ ลิเวอร์พูลไม่เอาอ่ะ มาดูจังหวะนี้ก่อน ยิงไกลไหมยิงไกลไหมเดินหน่อย เดินหน่อยอุ้ยนุ้ยกัดมานุ้ยกัดมานุ้ยกัดมาบอกสวยโอเค ไอ้อันตรายครับเนี่ยนุ้ยขาดขยับมาดีแล้วครับ แล้วทิ้งโดนเข่า มาแล้วมาแล้ว โอเค มาเก็บรับมา เฮ้ยคริสตัลพาเลซนี่ตัวเก่าๆอยู่น้อยมากเลย โอเคแล้วโอ้ย มาแล้วโอเคแล้วเอา ระวังระวัง นุ้ยกัดยืนแล้วนุ้ยกัดมานุ้ยกัดบอกสวยโอ้โห บอกป่ะ โอ้แล้วกูเซฟด้วย เดินเลยเล่นสั้นโอ้ไม่ครับผมเฮ้ยมีลูกสูบใหม่ๆเข้ามาครับปกติถ้ายืนสองคนอย่างนั้นไม่เล่นสั้นตลอดเลยโอเคเดินหน่อยเดินหน่อย สวยครับเดินชิดหน่อยนุ้ยกัดนุ้ยกัดนุ้ยกัดมาบอกอีกแล้ว บุกเขาบ้างดีโอ้แล้วดูครับผมเต็มมือ มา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 แล้ว <coughs> เราแรกไม่ได้แล้วโอเคนุ้ยกัดไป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 สวยแล้ว ฮอต โอ้พันไหนจะเข้าข้างกูก็เข้าข้างกูชิบหาย จาน อะไรครับผมแล้วดู อะไรอ่ะ นี่ไงลูกโอ้โห โอ้มึงจะยิงคมไปไหนอ่ะ มันไม่ใช่วันของเราอะทุกคน วันนี้แม่งแย่มากเลยครับดูแล้วทิ้งตัวไปเลยโอ้ไม่ทัน ทำไมทีมลุ้นแชมป์เล่นอย่างนี้วะ ไม่นิ่งพอแล้วบ๊อบบี้ใหม่แล้วไปบ๊อบช่วงหลังโชว์ฟอร์มดีอู้สวยเลยบ๊อบซัดบ๊อบซัดซ้ายกลับมาเลย <laughs> เพียงแค่หนึ่งนาทีครับหลังจากเสียประตูแล้วเป็นบ๊อบบี้ โอ้มันต้องอย่างนี้ดิวะดูครับผมถอยเหรอถอยไม่ดูตามม้าตาเรือกระชากแล้วซัดสายเลย โอ้ยผมละท้อ สวยครับผมเขาเล่นไง นาทียี่สิบหกนั่นไงบ๊อบอะบ๊อบพิงใหม่ครับผมแล้วอู้สวยเลยไปดิโค้งโค้งโอ้โห สองต่อหนึ่งครับผมโอ้โอกาสสองครั้งได้มาสองประตูเลยเออมึงเซตเคมเข้าหาเขาก็ได้นี่ เนี่ยค่อยๆเคาะไปโอ้โหพื้นที่เยอะจัดเลยแล้วสวยจัดด้วยแล้วลูกเก่งเลยครับสมิธโล เดินชิดหน่อยเดินชิดหน่อยโอเคระวัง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 นะ โดนบอลปาดมาแล้วมือโอเค จบครึ่งแรกเลยป่ะอาจารย์ ยังครับผม โอกาสสุดท้ายของพาเลทในครึ่งแรก ฟุตบอลนำอยู่ เขาเล่นนุกัดนุกัดได้นุกัดสวยครับผมแล้วจบเลยโอเค หนึ่งต่อสองครับผมตอนแรกๆจะดูแบบ กระท่อนกระแท่นอยู่แต่ก็กลับมาได้ครับ ไอ้บ๊อบมันก็ ทื่อๆอยู่มึงก็ยัดมันจังวะ ไปแล้วครับขึ้นมาสวยมาแล้วครับกามาเวนก้าบ๊อบบี้อีกทีกามาเวนก้าซัดซ้ายไหมไม่แล้วให้ต่อฟอร์เนลยัดอีกทีแล้ว โอ้โหฟอร์เนล โอเคเขาพลิกไม่ได้สวยมามาค่อยๆเล่น เก็บรับเอาหน่อยเก็บรับอู้สวยเลย อุ้ยนุยกัดแล้วนุยกัดโอ้โห ต้องกอบเข้านะลงโคตรช้าเลย หนึ่งสองแล้วมันอันตรายไงก็ไม่รู้ว่ะแล้วโอ้สวยเลยสวยครับผมแล้วสัตว์แล้วเรียบร้อยโอเค เพิ่งลงสนามมาด้วยมั้งแทนฟอร์เนลถ้าจะไม่ผิดแล้วดูครับลากมาแล้วกดเสาแรกเลย พูดไม่ขาดคำมอยมาอีกแล้วครับผมพอไม่ได้เซฟมอยด่าครับพอเซฟไม่ได้โดนด่าเหมือนกัน กูก็ไม่รู้เขาต้องการอะไรกูโอเคแล้วสวยเลยคามาเวนก้า คามาเวนก้าขึ้นเกมดีอยู่นะ box to box ดีเลยอะแล้วโอ้โหสวยมากบ๊อบบี้บ๊อบบี้พิงเอาแล้วโดนสิคือ บอลมาที่ฮาวิบานฮาวิบานโดนจับมาเล่นตัวกลาง แปลกๆครับผมแต่เขาเล่นได้เฉยเลยแล้วตามช่องสวยมากบ๊อบบ๊อบซัดแล้วติดเซฟ แล้วโอ้โหเฮ้ยระวังระวังมาแล้วยิงเป้ายิงเป้าโอ้ไม่ยิงงี้กูยืนแช่แล้ว ระวังครับนุยกัดนุยกัดนุยกัดมาบอกแล้วโอ้โห อะไรวะ ถามจริงดิเฮ้ยทำไมช่วงนี้กูโดนเสาแรกบ่อยจังวะ โอ้ action ดูครับผมมาแล้วโอ้โห เฮ้ย ไม่ดียังไงโอ้โหรอดแขนครับผม ไปอีกแล้วกู โอ้ยกูปวดหัว สกอร์จบสองต่อสามครับผมตั้งแต่เสียประตูเปลี่ยนเราออกก็ไม่มีสกอร์เลยมาลุ้นแมนซิตี้ดีกว่าตอนนี้ไม่มีอะไรมากครับที่ต้องลุ้นและตอนนี้แข่งไปแล้วสามสิบเจ็ดคะแนนนำแมนซิตี้หนึ่งคะแนนเกมที่สามสิบเจ็ดของแมนซิตี้ ผมจำไม่ได้แล้วเขาจะเจอใครไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาลุ้นกันในเกมสุดท้ายของเราดีกว่าเราต้องชนะครับชนะจะมีสามสิบแปดและลุ้นให้แมนซิตี้เสมอส่วนนิวคาสเซิลตามไม่ทันแล้วแน่นอน นี่ตอนนี้ห่างจากแมนซิตี้สองคะแนนและคือผลต่างประตูได้เสียเขาดีกว่าที่สี่ลูกถ้าเขาเสมอเขาจะมีสามสิบแปดเราชนะเราจะมีสามสิบแปด แล้วผลต่างประตูได้เสียเราน้อยกว่าโอ้ ต้องให้ แมนซิตี้แพ้เอเวอร์ตันสถานเดียว มาครับเกมสุดท้ายแล้วความได้เปรียบตอนนี้ตกไปอยู่ที่แมนซิตี้นะ ที่แค่เสมอก็ได้แชมป์แล้วครับผม พลาดเยอะไปหน่อย ทั้งทีมแล้วก็เราเลย <sighs> เครียด เกมสุดท้ายของฤดูกาลครับผมเปิดลอนดอนสเตเดียมเจอกับวูฟ มาลุ้นไปพร้อมๆกันครับว่าเราจะได้ฉลองแชมป์หรือเปล่า ก่อนที่จะมาลุ้นกับเราอ่ะ ต้องลุ้นแมนซิตี้ด้วยดูแล้วของวูฟกันมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ประตูโจเซซาเกมรับอืม โอ้โห กัปตันเป็นกาวาเบะเหรอแล้วก็โอ้โห รู้จักน้อยมากอ่ะแล้วก็สำรองมีตอนนี้ฟันเดอร์เบกด้วย โอ้โห แล้วยังไงยังไงครับโอเคมีการมีการแล้วเซฟครับโอ้โห อ้าอย่าเสียกลางสนามสิ ระวัง โรนัน โรนันเล่นที่ใครเนี่ยไอตัวนี้ไม่รู้จักเลยแล้วกดคอไปสวยมากแล้ว ยังไง เสียฟาวอ่ะ โอ้โหแล้วฟรีคิกอย่างนี้แก้ว รู้ไหมว่ามันยากขนาดไหนตรงเนี้ย โอเคมันคงไม่ยิงหรอก มีกัดมีกัดมามีกัดโอ้ไม่ได้ครับเดินหน่อยเดินหน่อยนุนกัดถอยแล้วนุนกัดถอยแล้วโอเคชิดชิดนั่นแหละสวยครับผมไม่ฟาวจาน นั่นแหละแล้วโอเคเอาหน่อยเอาหน่อยมึงคอยเฮียในกลางสนามอยู่นั่นแหละเออพื้นบอลหน่อยสวยบ๊อบบ๊อบอีกแล้ว แล้วได้ฟาวโอเคระยะน่าสนใจอยู่เปิดเข้าไปบ๊อบหม่งได้ไหม ไปครับเมโน่เล่นสั้นโอเคแล้วเป็นนาโช โฟนาวโฟนาวได้อยู่โอเคแล้วกลับมาเป็นการแล้วบ๊อบบี้โอเค อุดอัดชิบหายแม่งโค้งกันอยู่ตรงกลาง โอ้ยกว่าจะได้ครับผม ดูจังหวะนี่แล้วเขี่ยเขี่ยมาแล้วนี่ยังเขี่ยคืนนะแล้วบ๊อบซ้ายถ้าบ๊อบตอกส้นคืนหลังนะ กูปิดเกมนอนเลยจริงๆฤดูกาลหน้าผมว่าผมน่าจะดีกว่านี้ไม่รู้จะอยู่เวสต์แฮมต่อหรือเปล่าแต่ผมจะอยู่พรีเมียร์ลีกต่อแน่นอนบอลเลี้ยวออกอ่ะดูก่อน อุ้ยเคลียร์ สวย เดินเลยเดินเลย แล้วดูกันสวยครับผมกูเกือบปล่อยเข้า หนังท้องตึงหนังตาหย่อนครับตอนนี้เพิ่งกินข้าวมาด้วยแล้วกามาเวก้า สวย โอเคเฮ้ยซัดขวาได้ตัวเนี้ยแล้วสวยเลยแล้ว เอ้ยไม่ยากจริงก็ไม่ได้ว่ะโจเซ่ซาขวาโค้งๆของสมิโลครับผมเล่นเสาสองสวยเลยแล้ว อ๋อได้ฟาว โอเคขอประตูที่สอง โอ้ยังไงก็ได้ครับตอนนี้ขอประตูก่อนช่วงหลังรู้สึกอึดอัดตลอดเลยแล้วดูจังหวะเทคแฮนด์บอลไหม แล้ว แฮนด์ครับเห็นมืออยู่งี้ ไม่รู้อะตอนนี้กูเข้าข้างตัวเองก่อนนะ <laughs> ยังไงก็ต้องสามแต้มเกมนี้แล้ว เกือบไปเข้า โอ้ถ้าประตูเขาขยับนิดนึงนะเซฟเลยนะน่า ดูเมเรโน่ปกติเขายิงซ้ายยิงขวารอบนี้ยัดตรงกลางเลยแล้วเกือบด้วย ของงานน้อยๆแล้วจบแบบสามแต้มได้ไหม พวกมึงอะงานมาน้อยจริงมาปุ๊บเข้าเลย แล้วเหมือนเขาจะเริ่มรู้จุดอ่อนผมแล้วนะ เขาเริ่มมาแบบชิดเสาแล้วยัดเสาแรกอย่างเดียวเลย โอเคทดเวลาเจ็บครบแล้วจานยังไงกรรมการยังไงครับกรรมการยังครับผมแล้วบอลมาแล้ว โอเคโอเคเฮ้ยเดินหน่อยเดินหน่อยไม่ใครก็ได้ใครมาหน่อยแล้วโอเค เดินชิดเดินชิดระวังฟาวสวยครับผมเคลียร์จานเป่าได้แล้วจาน โอ้โห จานนี่มันเลยมันเยอะแล้วครับ กูต้องมาลุ้นอะไรขนาดนี้วะ part ที่แล้วถ้าไม่ไปสะดุดแพ้พวกสเปอร์กับแมนซิตี้อ่ะกูก็ยังล้างจ่าฝูงนะ เอเวอร์ตันเอาหน่อยเขาศูนย์ศูนย์เขาก็ได้แชมป์ หรือไม่งั้นเราต้องยิงให้มากกว่านี้ปะเรา ห่างจากเขาสี่โอ้โหผมต้องยิงห้าลูกแล้วให้เขาเสมอศูนย์ศูนย์นะเฮ้ยทีมเอาหน่อยเว้ย ปกตินี่ทีมเรายิงเป็นร้อยนะเว้ยอยู่เลเวอร์นี่ยิงอย่างกับเกม bug อะ ไอ้นี่ก็ไม่ยิงเลยอะอุ้ยสวยเอาอีกหนึ่งลูกแล้ว โอ้โห เลยเลย โอเค กูยังช็อกอยู่เลยเนี่ยบ๊อบไอ้เหี้ยมึงจับสากกระเบือก็สากชิบหายเลย โอเคโอเคยังไง ยัดตรงกลางนั่นแหละบอลพลิกบอลพลิกแล้วซัดไม่ครับผมแล้ว เรียบร้อยโอเคไปเอาบอลมึงไปเอาบอลดิ อ้ายโอเคสามศูนย์ครับผมโอ้โห อืมกูเก่งจริงจังนะเนี่ยขอแค่สองลูกเพื่อน ดูฟอร์นอลยิงแล้วมันฉลับครับผมมันจะเป็นสถิติของเราเลยนะย้ายไปทีมไหนทีมนั้นได้แชมป์อ่ะ <coughs> โอเคสวยเลยอู้เอาเอาแล้วซัดแล้วเรียบร้อยโอเคยิงหนึ่งลูกยิงหนึ่งลูกไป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 เอาบอลไอ้สัตว์โอ้โหมึงยิงจะถึงมันยิงบอลชี เขาว่าหรือว่ากูพูดเยอะแล้วพวกมึงไม่มีสมาธิกันเหรอ <laughs> โอ้ มาได้ครับบอลอยู่ที่มาริโน่มาริโน่เห็นกลางวะ เอาขออีกหนึ่งลูกเว้ยอีกหนึ่งลูกเว้ยพิงก่อนนั่นแหละแข็งกว่ามาแล้วตอนนี้เร่งเกมนั่นแหละตัวกลางเห็นตัวกลางปะตัวกลางอ้ายชิดชิดเลยฟอร์มันก็โอ้โหกูลนหมดแล้วตอนนี้ อ่าสองนาทีเฮ้ยขออีกลูกนึงอีกลูกนึงเรา ผลต่างเราจะห่างเลยไง โอเค โอ้โหโอ้สวยแล้วนี่ไงอู้อีนี่ อ๋อ ทดเจ็บสองนาที ชิบหายแล้วนึกการไม่ออก นึกการแล้วเซฟเคลียร์เคลียร์ อ้า แชมป์ป่ะ เหมือนจะไม่ว่ะ ต้องลุ้นผลแมนซิตี้อ่ะ แชมป์ป่ะวะ ไอ้เยอะ ได้แชมป์เออกดผิดเออ มีการแล้วเซฟเคลียร์เคลียร์ยิงลูกยิงลูกไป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 เอาบอลไอ้สัตว์โอ้โห แมนซิตี้เสมอกับเอเวอร์ตันครับผมแล้วคือประเด็นคือ กูโลก โอ้ ผมก็ไม่คิดว่าได้แชมป์แล้วไงก็เลยกดออกที่หนึ่งครับผมโอ้โห เวสต์แฮมเป็นแชมป์ครับผมคะแนนเท่ากันที่เจ็ดสิบแปดผลต่างผลได้เสียดีกว่าเขาหนึ่งลูกโอ้โหแม่ง เกือบสุดไอ้เหี้ยไม่สุดตรงที่ไม่ได้ชูถ้วยไอ้สัตว์เอ้ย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 ส่วนทีมที่ตกชั้นสามทีมครับผมเป็นฟูลแลมเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็มิดเดิลสโบนะวัตฟอร์ดจบอันดับที่เก้าส่วนเลเวอร์คูเซ่นของเราครับผมจบไปที่สามสิบสี่เกมแล้วนะครับผมแปดสิบคะแนนทีมเขามีสิบแปดทีมสิบแปดทีมสามสิบสี่ถูกปะน่าจะถูกเนาะก็เป็นแชมป์อีกหนึ่งฤดูกาลครับของเลเวอร์คูเซ่นเอานี่ไปแล้วกันนะมีการแถลงข่าวครับผมการชูถ้วยแชมป์ Team of the Tournament ครับประตูเอเมอร์ซอนแบ็กซ้ายของเรานะครับแล้วก็นาโชเฟอร์นันเดสครับลิซันโดมาติเนสแล้วก็โบลของวูฟซอนฮึงมินครับเมสันเมาส์สมิธโลเดียโก้นุยเยสครับผมเฮนรี่เคนแล้วก็เอลิงฮาแลนด์โอ้โห เฮ้ยพี่ชายเราแม่งดีขนาดนั้นเลยวะผมว่าแมนซิตี้เป็นเรื่องยากแล้วอลิซอนแม่งติดขนาดนี้เราจะเอาอะไรไปเบียดกับเขายกเว้นว่าเขาจะปล่อยอลิซอนออกก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ครับผมว่าน่าจะต้องขอตัวลากันไปตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะก็เดี๋ยวในฤดูกาลหน้าครับก็น่าจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมก่อนที่จะเป็นฟุตบอลโลกต่อและเดี๋ยวเราค่อยไปเล่นเซนเตอร์แบ็กกันต่อครับผม ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับผมผมฝากกดไลค์ครับผมคอมเมนต์พูดคุยถ้าชอบความปัญญาอ่อนความมึนของผมแล้วก็ความเหวอของนุยกาดของเราครับฝาก subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของเรา
เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของเรา
อ้าย